3 คีย์ลับเป็นหญิงสุดพิเศษที่ไม่มีชายใดกล้าปฏิเสธคุณค่ะ วิธีการข้อแรกเป็นผู้หญิงที่ cool person นะฮะผู้หญิงที่แบบ cool เจ๋งๆ ผู้หญิงที่ชิลๆผู้หญิงที่สบายๆ ผู้หญิงที่เขาเรียกอะไรมั่นใจเนอะไหมคะมันคือ cool อะเวลาที่เข้าสู่ความสัมพันธ์แล้วหลายคนจะไม่ค่อย cool เท่าไหร่ มันกลัวสูญเสียความรัก มันกลัวไม่ได้รับความพิเศษ มันกลัวไม่เป็นคนสำคัญ มันกลัวว่าความรักครั้งนี้จะไม่สมหวัง มันไม่มั่นใจตนเอง เวลาหลงรักใครสักคนหนึ่งแล้วมันแบบมันสูญเสียความเป็นตัวเองสุดๆทำยังไงเราจะ keep ความ cool ของเราให้กลับมาแบบสดใสซาบซ่าเหมือนเดิม หรือว่ามากกว่าเดิมได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เคย cool แบบนี้ก่อนที่เราจะมีความสัมพันธ์ ก่อนที่เราจะมีความรัก ก่อนที่เราจะสูญเสียตัวตนเนี่ย เราเคย cool แบบนั้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะ <laughs> มันไม่ค่อย cool เลยค่ะครูติดผู้ชายแจเลยอ่ะมันไม่เป็นตัวของตนเอง มันถามหาความพิเศษ มันหาความสำคัญตลอด มันเหมือนตัวเองจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมั่นใจตนเองเลยกลายเป็นแบบนั้นเลยโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูที่จะบอกทำยังไงให้คุณกลายเป็น cool person มันเริ่มต้นมาจากสภาวะจิตภายใน อันนี้ต้องพูดกันตรงๆ เขาเรียกว่า inner strength นะคะ inner strength คือผู้หญิงที่มีจิตแกร่งอยู่ดีๆ 3 วันมันแกร่งได้ไหมครูที่ไม่ได้ อาจจะได้แต่อาจจะได้ไม่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ต้องการการฝึกฝน ต้องการ practice คือคุณต้องฝึกมันบ่อยๆ ฝึกจิตบ่อยๆ เพราะจิตเนี่ยมันคุ้นเคยกับความกลัว มันจะไหลลงที่ต่ำเสมอ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิต หรือจะเป็นเรื่องความรักก็แล้วแต่ สมองของมนุษย์มันมักจะสร้างกระบวนการให้เกิดความกลัวขึ้นมาเพื่อปกป้องความอยู่รอดของตนเอง เวลาที่คุณเข้าสู่ความสัมพันธ์ คุณต้องการที่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ในความสัมพันธ์นี้กับผู้ชายคนนี้ที่คุณรักมากที่คุณให้ความพิเศษกับเขาที่สุด สมองมันเสพติดความคุ้นเคยที่จะได้รับความพิเศษแบบนี้ แล้วมันก็สร้างการป้องกันตัวไว้โดยการใช้ความกลัว เวลาที่พวกคุณกลัวพวกคุณจะกลายเป็นคนที่แบบขี้หึง เป็นคนที่ไม่มั่นใจ จริงไหมพึ่งพาผู้ชาย อย่างเช่น เธอต้องรักฉัน ฉันถึงจะอยู่ได้ เธอต้องให้เวลาฉันเยอะๆ ไม่งั้นกูจะเหงามากนึกออกไหมอันนี้คือ co-independent คือมันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง คนที่มีจิตไม่แกร่ง มักจะเป็นสิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งพวกนี้เยอะมาก ครูคือหญิงหรือเปล่าคะครูที่ไม่ใช่ ครูคือเท่ๆ คือเล่นเท่อยู่ตลอดนึกออกไหมคำว่าเล่นเท่คืออะไร เล่นเท่คือ independence อิสระเนาะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่ไม่ยึดติดผู้ชาย คุณจะสบาย คุณจะโล่งมาก คุณจะอนุญาตให้ตนเองแบบ freedom สุดๆ โบยบินได้สุดๆ นี่คือคุณสมบัติของผู้หญิงสุดพิเศษ ข้อที่ 2 คืออะไร assertive ผู้หญิงที่ภาษาของครูคืออหังการอหังการคือมันร้ายกาจเหรอคะครูที่ไม่ใช่ อหังการเป็นพวกที่กล้าแสดงตนกล้าแสดงตนกล้าแสดงเรื่องอะไรกล้าแสดงความต้องการของตนเองกล้าแสดงขอบเขตของตนเอง แสดงความคู่ควรของตนเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ผู้หญิงแบบนี้คือกล้าแสดงออกมาอย่างเต็มที่ แต่มันมีความละมุน บนความ dark side ด้านมืดอะที่แบบว่ากล้าปราบผู้ชายได้กล้าสยบผู้ชายได้ มีความมั่นใจที่จะใช้ชีวิตในแบบของตนเองได้ด้วย assertive นี่คือเป็นผู้หญิงที่ไม่ตามผู้ชายต้อยๆเอาง่ายๆเลยนะคะมันจะเป็นผู้หญิงที่มี dark side นะคะคุณเป็น the sun and the moon เนี่ยด้านมืดและด้านสว่าง แต่ผู้หญิงหลายคนเนี่ยจะใช้ด้านสว่างอย่างเดียว ด้านสว่างเป็นยังไง ใจดี แสนดีสุดๆอันนี้ล่ะแสบบ้างก็ได้นะ เป็น dark side คือจะแสบแสบแสบในที่นี้คือเป็นหญิงร้ายอ่ะหญิงร้ายที่มัน cool มันเจ๋งอ่ะโอเค คุณอาจจะแบบมันไม่จริงอ่ะครูเคที่หนูเพิ่งโดนทิ้งมาเมื่อวานอ่ะหนูทำไม่ได้ มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้น แต่อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งล้มเลิกนะเพราะฉะนั้นครูถึงมีคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ส Queen ไงคอร์ส Queen เนี่ยทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่โคตรเจ๋งเลย ราชินีเนี่ยสวมมงกุฎนั่งบัลลังก์มันแคร์ใครซะที่ไหน แคร์ใครซะที่ไหนคืออะไร ผู้ชายที่ไม่ทำให้เขามีความสุขเขาไม่แคร์เขาจะแคร์เฉพาะผู้ชายที่สามารถตอบสนองต่อความเป็นผู้หญิงระดับราชินีได้ นี่คือการ train จิตให้จิตเหมือนราชินี ทีนี้คุณจะ cool มากเลย แล้ววิธีการทำยังไงให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะสร้าง dark side ได้ เหมือนเดิม พัฒนาจิต แล้วครูก็สอนไว้สวยพิฆาต สวยพิฆาตคอร์สนี้โคตรเจ๋ง มันต้องเป็นผู้หญิงที่กล้าเดินอะเอาง่ายๆนะ ฟังให้ดี key นี้ เป็นผู้หญิงเป็นคนขับ ผู้หญิงที่ assertive เป็นคนขับไม่ใช่ผู้โดยสาร ผู้โดยสารคืออะไร ไปไหนไปด้วยทำอะไรทำด้วย อะไรก็ได้ ไปไหนก็ได้ทำอะไรกับฉันก็ได้นี่เหรอนี่คือผู้โดยสาร พร้อมเลยจะเดินเกียร์ถอยเดินหน้าถอยหลังอยู่ที่ฉัน กูเป็นผู้คุมเกียร์ ข้อสุดท้ายคือ คุณจะต้องสวมมงกุฎให้กับตนเอง กล้าสวมมงกุฎให้กับตนเอง ไม่จำเป็นจะต้องมีมงกุฎจริง Invisible Crown คือมงกุฎล่องหน แต่ฉันสวมให้ตนเอง เพราะฉันรู้ว่าฉันพิเศษ ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนพิเศษ แล้วการที่มีมงกุฎเว้ย มันจะควบคุมชีวิตของคุณให้ไปในทิศทางที่มันสูงส่งขึ้น control คุณให้อยู่ในร่องของความสุดพิเศษ เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ป่ะ อยากรู้ไหมผู้หญิงที่มีมงกุฎมันจะมี self awareness จะมีรู้ตัวอยู่ตลอด รู้ตัวว่าอะไร พิเศษ และเจ๋ง จะวิ่งไล่ตามผู้ชายที ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมงกุฎหล่นเนื้อออกไหมเดี๋ยวมงกุฎหล่น ความพิเศษมันค้ำหัวอยู่ แต่อย่างที่ครูบอกคือมันไม่ได้เป็นคนที่มีกำแพงหรือหยิ่งพยอง จีบไม่ได้เข้าไม่ถึงมันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้น แต่เป็นผู้หญิงที่รู้จักตัวเอง รู้ว่าฉันจะเอาอะไร รู้ว่าฉันเป็นใคร รู้ว่าอะไรคู่ควรกับฉัน นี่คือผู้หญิงที่มี self awareness ไปเป็นราชินี ไปเป็นผู้หญิงเลอค่า ไปสง่างาม ไปเจ๋ง ไป cool ไปสวมมงกุฎกันให้หมดเลย โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้นะเดี๋ยวจะให้ดู 4 คอร์สนี้แหละ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงสุดพิเศษนะคะ38 กฎลับพลิกเกมรักให้ชายไล่ล่าคุณ แล้วก็อะไรสวยพิฆาต แล้วก็ classy woman classy woman เนี่ยก็กลายเป็นผู้หญิงที่พิเศษนะ พิเศษทั้งรูปลักษณะ พิเศษทั้งระดับคุณสมบัตินะคะของผู้หญิงราคาแพง ผู้หญิงเลอค่าราคาแพงมันเป็นแบบนี้นะคะ ไปเรียนได้ใน classy woman แล้วก็ queen นี่คือตัวแม่ queen of classy ราชินีแห่งความเลอค่าสูงที่สุดแล้วในบรรดาการพัฒนาตนเองระดับผู้หญิงนะคะที่ครูที่สอนไว้นะคะเป็นขั้นสูงขั้นกว่าเป็นขั้น advance นะคะอันนี้ใช้ในความสัมพันธ์ได้ดีมาก คุณจะทำให้ผู้ชายเกรงใจให้เกียรติ ยอมให้คุณเป็นผู้หญิงที่สุดพิเศษสำหรับเขา ราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง 44,444 บาทค่ะนะคะเดี๋ยวเจอกันในคอร์สนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อทีมงานได้เลยนะคะ ที่ช่องทาง LINE @krukathy @krukathy หรือจะไปช่องทาง Messenger ของ Facebook ก็ได้นะคะ โอนเงินได้ที่นี่เลยนะคะ บัญชีบริษัทคุยที่จำกัดบัญชีเดียวเท่านั้น ไม่มีบัญชีอื่นๆนะคะโปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ